สวัสดีครับนักเรียน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามของการเรียนรู้ของกลุ่มสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้เด็กๆจะได้มาพบกับคุณครูซับนะครับ วันนี้ครูซับจะมาสอน เด็กๆ โดยการดูแลสุขภาพตนเอง หรือว่าการประเมินสุขภาพตนเองอย่างง่ายนะครับ วันนี้ครูซับจะมาสอนเด็กๆอยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกคือหนึ่งการประเมินสุขภาพตนเอง หรือว่าการหาค่าดัชนีมวลกายนะครับ โดยการใช้ส่วนสูงและน้ำหนักของตัวเอง โดยการมาหาค่านะครับ หรือว่าที่เรียกง่ายๆว่าค่า บี เอ็ม ไอ นะครับ และเรื่องที่สองนะครับที่ครูซับจะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้คือการทดสอบสมรรถภาพของตนเองอย่างง่ายๆนะครับ โดยมีวิธีการห้าขั้นตอนนะครับ เด็กๆสามารถศึกษาได้ตามนี้เลยนะครับ
แบบทดสอบสมรรถภาพทางกายสำหรับเยาวชนอายุ เจ็ดถึงสิบแปด ปี รายการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง วัตถุประสงค์เพื่อนำค่าที่ได้ไปคำนวณค่าดัชนีมวลกายหรือ Body Mass Index บี เอ็ม ไอ ซึ่งจะทำให้ทราบสัดส่วนของร่างกายครับ การชั่งน้ำหนัก อุปกรณ์ที่ใช้ได้แก่ เครื่องชั่งน้ำหนัก วิธีการปฏิบัติผู้เข้ารับการทดสอบจะต้องถอดรองเท้าและสวมเสื้อผ้าที่เบาที่สุด รวมทั้งนำสิ่งของต่างๆที่อาจจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นออกจากกระเป๋าเสื้อและกางเกงด้วยครับ จากนั้นให้ชั่งน้ำหนัก โดยบันทึกหน่วยเป็นกิโลกรัม การวัดส่วนสูง อุปกรณ์ที่ใช้ได้แก่ เครื่องวัดส่วนสูง วิธีการปฏิบัติผู้เข้ารับการทดสอบจะต้องถอดรองเท้าเช่นเดียวกัน และทำการวัดส่วนสูงในท่ายืนตรง จากนั้นบันทึกส่วนสูงในหน่วยเมตรครับ ต่อมาให้นำค่าน้ำหนักและส่วนสูงที่บันทึกได้มาคำนวณดัชนีมวลกาย ซึ่งมีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเมตร โดยใช้สมการดังนี้ ดัชนีมวลกายเท่ากับน้ำหนักตัวหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Friday พี่ต้นครับ
Healthy Friday ครับ
มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพี่ คือมันติดค้างอยู่ในใจผมอะพี่
ว่ามาเลยน้อง
เรื่องครั้งนั้นผมอยากถามพี่ต้นว่า
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวแหวนหายเดี๋ยวแหวนหายอย่ารูด
ไม่รู้ครับ
ครับ
ต้นจำได้ไหม
ครับ
ครั้งแรกของเรา
อ่าฮะ
เหตุการณ์ครั้งนั้น
ขนตั้งเลยขนตั้ง
บุย บุยยังจำได้ไม่รู้ลืมเลย
อะไรอะไร
พี่ต้นหมายถึงอะไรเนี่ย
อ้าวแล้วบ๊วยหมายถึงอะไรอ่ะ
ผมหมายถึงตอนที่เราเจอกันครั้งแรก
เออฮะ
ทำพิธีกรร่วมกันเทปแรกใน Healthy Friday ไง อ่ะไม่เชื่อย้อนไปดูภาพเหตุการณ์วันนั้นกันครับ
อ๋อ โอเค
นิ่งๆค้างไว้นะคะ
มาแล้วโอเค
อ่าค่าไขมันอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ถือว่า เยอะมากค่ะ
เยอะมาก
ไปอีกไปอีกได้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 อีก
ได้อีกค่ะอีกอีก ก็จะได้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสาม
ค่อนข้างต่ำ
ค่อนข้างต่ำ เสียใจเห็นไหม
ครับ
คิดไปไกลอะเรา
เออ
อย่าคิดอะไรเกินกว่าน้องน้องเนี่ย
คิดตลอด
เฮ้ย วันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมรู้สึกติดอยู่ในใจเรื่องการทดสอบสมรรถภาพร่างกายเหตุ
ที่บ๊วยเคยสอบตกมาตลอด
ไม่ต้องย้ำได้ไหมเนี่ย
อ้าวจริงเหรอ
รู้แล้วว่าต่ำกว่ามาตรฐานรู้เข้าใจเลย
อ๋อครับ ใช่ใช่ ใช่
ว่าตัวใหญ่อย่างเดียวแต่สมรรถภาพไม่ได้
อ่าฮะ
วันนี้ครับผมขอล้างตาหน่อย
ได้ถ้าน้องอยาก พี่จัดให้
สุดยอด
นะ
มันเป็นยังไงครับวันนี้
วันนี้เราจะมีการทดสอบด้วยกันห้าฐานนะครับเป็นการทดสอบความฟิตโดยที่ไม่มีความยุ่งยากไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเหมือนครั้งแรกเลย อือฮึ
ได้เลยผมจะไม่ทดสอบคนเดียวผมเตรียมคู่แข่งมาด้วยให้สมน้ำสมเนื้อกับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ เหรอ
ให้สมกับเป็นเหรียญทองแดงเอเชียนเกม
โอ้โห
ไปพบกับคู่แข่งผมเลยครับ นี่คือคู่แข่งที่สมศักดิ์ศรีเหรียญทองแดงเอเชียนเกมระดับเดียวกับผมเขาคนนั้นก็คือ
แอน แอน
น้องนิกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคู่แข่งนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าคิดว่าผมทำร้ายผู้หญิงไม่ใช่ครับเขาคือผู้ชายผมยาวแฮ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ถือว่าเป็นตัวแทนผู้หญิงถามน้องนิกก่อนว่าปกติเป็นคนชอบออกกำลังกายไหมครับ
ชอบมากค่ะ ก็สามสี่วันบางทีก็ทั้งอาทิตย์เลย
เจ็ดวัน
ใช่ค่ะ
ต่อสัปดาห์บางทีก็อย่างน้อย สามสี่ วัน
ค่ะ
ออกกำลังกายอะไรบ้างครับ
มี weight ถ้าเกิดมีคลาสก็เข้าคลาสพวก cardio พวกโยคะอย่างเงี้ยก็มีบ้าง
ดูจากหุ่นทะมัดทะแมงมากเลยโชว์กล้ามหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ใช่เก่งจริงเนี่ยเก่งจริงโอ้โหไบเซปนี่ไบเซปขึ้นนะเนี่ย
โอ้เท่าบวยเลยอ่ะ เออเท่าบวยเลย
เฮ้ย
เอ้ยพี่สู้หนูได้เปล่า
เอ้ยแล้วก็ทำเอ้ยไม่เขาโพสเป็นนะ
เออ
ผู้หญิงต้องโพสแบบเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยเออเขาโพสเป็น
เออ
เล่นบ่อยเล่นบ่อยค่ะ
นะ
เล่นบ่อย
ทำไมวันนี้สนใจมาทดสอบความฟิตกับเราครับเออ
อยากรู้ว่าเราฟิตแค่ไหน เราแข็งแรงแค่ไหน เราสู้พี่บ๊วยได้เปล่า
ดูเป็นผู้หญิงบ้าพลังเหมือนกันนะนิกเนี่ยพี่ต้นอันนี้ในในทางวิชาการ
ครับ ครับผม
เราจำเป็นไหมที่ต้องรู้ความฟิตตัวเอง
ไอ้ตรงนั้นถือว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ
ยังไงครับพี่
ก่อนที่เรารู้เขาเราต้องรู้เราก่อน เราอยู่ประมาณไหนนะครับเราจะต้องเพิ่มเติมอะไรส่วนไหนเราต้องรักษาไว้ส่วนไหนที่เราต้องพัฒนาขึ้น
จำเป็นไหมสำหรับคนทั่วไปธรรมดาปกติ
ถ้าคนทั่วไปเนี่ยเขาบางทีก็เหมือนกับว่าเขามองอาจจะเหมือนกับว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นสำหรับเขาใช่ไหม
เราไม่ใช่นักกีฬานะ
ใช่ใช่แต่จริงๆตัวพวกนี้นะครับอย่างน้อยมันเป็นเรื่องของแรงจูงใจถามว่าคุณเล่นไปแล้วมันไม่มีจุดหมายหรือเป้าหมายเลยบางครั้งมันก็มีความว่าเอ้ยก็ฉันก็ออกกำลังกายอยู่แต่ส่วนที่ออกกำลังกายมันอาจจะไม่ได้อะไรก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้ามีเป้าหมายมันจะทำให้รู้ว่าตอนนี้เราถึงระดับไหน
อ่า วันนี้นะครับเราจะทดสอบความฟิตทั้งหมดห้าฐานด้วยกัน
ใช่ครับ
หนึ่ง
ความอ่อนตัวนะครับความยืดหยุ่นของร่างกายสองคือความแข็งแรงและความทนทานกล้ามเนื้อ
สอง สาม
เรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ
สี่
สี่คือในเรื่องของการทรงตัว balance นะครับ
ห้า
อันนั้นหัวใจหลักเลยก็คือในเรื่องของระบบหัวใจระบบไหลเวียน
โอ้ยนี่คือทั้งระบบของร่างกายนะพี่
อ่าครับผมใช่
คือร่างกายเราจะแข็งแรงได้ถ้าห้าอันนี้มันอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ในมาตรฐานหรืออยู่ในเกณฑ์ดี
ครับ
ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
องค์ประกอบ ใช่
ถามความพร้อมของคู่แข่งผมก่อน
ครับ
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้ว
โอ้โห
ไปพบกับฐานแรกความอ่อนตัว
ด่านที่หนึ่งนะครับวัดความอ่อนตัว
ครับผม
เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนะครับนอนราบกับพื้นเลยหันหน้ามาทางผม
ได้เลย
หันหน้ามาหาอาจารย์
โอ้ย อะไรอ่ะ
นอนหงายนอนหงาย
อ้าวนอนหงาย
เอา เอา
นอนใช่ไหมครับ
นอนหงายครับเท้ามาทางด้านนี้นะครับ
ทำไมเราต้องวัดความอ่อนตัวทำไม
อ้าวโอเค
จำเป็นยังไงครับ
อ่าความอ่อนตัวเนี่ยดูโดยทั่วไปมันดูเหมือนกับ
อืม
ไม่มีความสำคัญนะครับแต่จริงแล้วหลายปัจจัยหรือว่าในเรื่องของไอ้ความจำกัดของสุขภาพเนี่ยส่วนใหญ่มาจากความอ่อนตัวกล้ามเนื้อมีการตึงตัวมันก็เกิดอาการปวดตึงเกร็งบริเวณนั้นการที่เกิดนักกีฬาหลายคนหรือคนที่ออกกำลังกายหลายท่านที่มีอาการเรื่องของการบาดเจ็บก็เกิดจากการตึงตัวของกล้ามเนื้อที่มันมีความยืดหยุ่นที่ไม่ดี
วิธีการวัดทำไงครับนอนหงาย
อ่า นะครับนอนอ่านอนหงายนะครับลากกับพื้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะให้ยกเท้านะครับขึ้นมาตาม step นะครับแต่ละครั้งจะอยู่ประมาณสิบห้าองศา
อ๋อคือ step ขึ้นมาเป็นองศา
ใช่สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า
ตัวนี่อยู่กับ
อยู่กับที่นะครับ
เป็นจุดหมุนคือตรงกลาง
ใช่ครับ
โอเค
อ้าวนอนลากกับพื้นอ้าวยกขึ้นสิบห้าองศานะครับค้างไว้อ้าวผ่านครับหลังพยายามดันให้ชิดพื้นสามสิบองศา นะครับค้างไว้สี่สิบห้า ขึ้นมาอีกนิดนึงครับสี่สิบห้าครับโอเคหกสิบครับ หกสิบครับตัวไม่ต้องขึ้นครับตัวไม่ต้องขึ้นครับ
โอ้ย มันเสียวหลังแล้วครับ
ครับหลังพยายามดันชิดไว้ครับเจ็ดสิบห้า
โอ้ย
นะครับเอาเก้าสิบครับ โอเคครับคุณสอบตกนะครับคุณสอบตกนะครับ
เฮ้ย
อ่าสอบผ่านครับ
คือตามปกติที่เราเจอกันในการวัดความอ่อนตัวเนี่ยจะมีก้มเหยียดมีเครื่องมือวัด
ก้มเหยียดยืดไปเลยอ่า ใช่ใช่
เดี๋ยวจะวัดแบบนี้แล้วก็แตะแตะทีเดียวจะรู้ว่าอ่อนตัวมากแค่ไหนแต่นี่เราจะไม่ใช้อุปกรณ์เลย
ใช่ใช่ อือฮึ เออเราจะใช้ตัวนี้เลย
สุดยอด
นะครับ
เกมเมื่อกี้ผมผ่านถือว่า
ยังไม่ชนะครับเดี๋ยวดูคู่แข่งก่อน
อยู่ในเกณฑ์ดีใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่โอเคเอามาดูคู่แข่งครับนะครับหลังดันชิดพื้นไว้นะครับผ่านนะครับสามสิบ
โอเคมา สั่นโทรศัพท์เข้าครับโทรศัพท์เข้า
นะครับ
เอา
ยังไม่รับยังไม่รับ
อ่าสี่สิบห้าติดงานอยู่ติดงานอยู่ นี่สั่นมาถึงปลายเท้าแล้วนะเนี่ย
อ่า
เอาหกสิบหกสิบ
แผ่นดินไหว
โอ้โหยังดีอยู่ครับหลังดันไว้เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ โอ้โห
เยี่ยมเลย
แต่แล้วเป็นคู่ชกที่สูสีกันมากนะเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
สายเลือดเข้าตลอด
ฮะ
เสมอใช่ไหมเนี่ย
ยังเสมออยู่ตัวนี้คือจริงๆแล้วของผู้ชายเนี่ยถ้าอยู่ในมุมที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเนี่ยถือว่าโอเคละ step ที่สามที่สี่ฮะถือว่าโอเคละ
สิบห้าสามสิบสี่สิบห้าถ้าเกินสี่สิบห้าไปนี่ถือว่า
สามสิบสี่สิบห้าหกสิบ ถือว่าดีละ
ในในเกณฑ์ดีหรือว่าอยู่ที่สี่สิบห้านี่ถือว่าดีแล้ว
อ่าอยู่ในเกณฑ์ดีละ ดีละใช่
ถ้ามากกว่านั้นถือว่าดี
ใช่อันนั้นเป็นของแถมมาละนะครับ
ผู้หญิงเหมือนกัน
ไอ้ผู้หญิงต้องดีกว่าผู้ชายดิเพราะผู้หญิงความอ่อนตัวต้องต้องสูงกว่า
แสดงผู้หญิงต้องมากกว่าหกสิบ
อ่าต้องหกสิบขึ้นมาอือ
โอ้
อืม
ถ้าต่ำกว่านั้นมันเขาเรียกว่าทำไงพี่
เราก็ต้องฝึกในเรื่องของความอ่อนตัวความอ่อนตัวก็คือทำไงยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้บ่อยขึ้นฝึกในเรื่องของออกกำลังกายกิจกรรมเรื่องของพวกโยคะอ่าพวกนี้ก็จะทำให้ดีขึ้น
ฐานต่อไปทดสอบอะไรครับ
อ่าตอนนี้จะเป็นทดสอบความทนทานของกล้ามเนื้อนะครับโดยที่เราเลือกเนี่ยปกติเราเรามักจะเห็นว่าเวลาที่เขาใช้ทดสอบเนี่ยโดยหลักๆส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการดันพื้นกับเรื่องของการให้ทำซิทอัพนะครับงอตัวขึ้นเราขอเลือกเป็นการทำซิทอัพแล้วกัน
อ่าความทนทานของกล้ามเนื้อหรือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทำไมถึงเลือกหน้าอกหรือกับกล้ามท้องครับ
เราจะเห็นว่านักกีฬาไม่ว่าจะเป็นนักมวยหรืออะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างก็จะให้ความสำคัญในตัวแกนลำตัวตัวหน้าท้องเนี่ยถ้าเกิดตรงนี้ใครมีความฟิตกว่ากันมีแข็งแรงกว่ากันฝึกบ่อยกว่ากันมันจะสามารถช่วยยืดเวลาเรื่องของการทำงานที่เป็นการทำงานแบบทนทานได้เราก็จะให้ทำนะครับในท่าซิทอัพใช่ไหมครับนอนนอนหงายราบกับพื้นชันเข่าขึ้นเท้าเท้าสองข้างนะครับวางที่พื้นนะครับขาก็อยู่ประมาณฉากนะครับเก้าสิบองศาใช่ไหมครับมือแตะที่ท้ายทอยครับนะครับขึ้นงอตัวขึ้นนะครับ ศอกแตะเข่า
โอ้แต่เข่าเลยเหรอ
แตะ เข่า
โอ้ยากมากเลยอ่ะ
อ่านับหนึ่งลงใช่นะครับลงก็คือให้ให้ส่วนหลังสัมผัสพื้นก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นนะครับ
อ่า โอเค
โดยที่เราวัดเป็นเรื่องความทนทานใช่ไหมครับเพราะงั้นทำจนกว่าผมจะเหนื่อยผมจะเหนื่อยเอ้ยไม่ใช่ทั้งสองคนจะทำไม่ไหว
อ่า
อ่าพร้อมเริ่มขึ้นอึ๊บหนึ่ง ลง สอง ลง สาม ลง สี่
หาอะไรนะ
ลง สิบสองคนนับเหนื่อยเนี่ยลง สิบสาม
หลา
ลง ลง ยี่สิบเจ็ด
เฮ้ยจะสามสิบแล้วนะ
ลง ยี่สิบแปด
ถึงห้าโมง
ลงสามสิบ
อาจารย์ครับเดี๋ยวขอตรวจโดบเดี๋ยวขอตรวจโดบด้วย
ลง มาสี่สิบ
โอ้โห
ลง สี่สิบเอ็ดน้องก็ยังผิวปากอยู่เลยอ่ะ
หลา
เออลง สี่สิบสอง ลงมือแตะท้ายทอยไว้มาเร็ว
พี่อันนี้แสดงถึงหน้าตา อันนี้คือหน้าตาของประเทศเลยนะพี่
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยหกหกไว้มา มาเร็ว
ข้าวเข้าไม่ต้องกินแล้วไม่หิวแล้ว
เจ็ดเจ็ดเร็ว ขึ้น เจ็ดแปด โอเคไปเล่นต่อที่บ้านเดี๋ยวปะพอ เอาตบมือ มันเกินเกณฑ์แล้วเห็นไหมโอ้โหเยี่ยมมาก
โอ้ยเฮ้ยนี่แข็งแรงมากเลยพี่
อ่าฮะใช่
นี่แข็งแรงมากเลยมีกำทองป่ะ
มี
โชว์หน่อยเพราะว่าซิทอัพในขนาดนี้มันเกินผู้หญิงอ่ะ
เออ
เนี่ยเออนี่เห็นไหมมีกล้ามท้องเห็นป่ะ
เออ
โอเคนี่ถือว่าเราผ่าน
อ่าฮะ ใช่
มาตรฐานกล้ามความแข็งแรงของกล้ามท้องเนี่ยผู้หญิงควรได้กี่ครั้งผู้ชายควรได้กี่ครั้ง
ส่วนส่วนใหญ่ถ้าระดับนี้ก็คือผู้หญิงจะอยู่ประมาณเกินหกสิบครั้งใช่หกสิบครั้งขึ้นไปใช่ใช่แล้วผู้ชายก็ประมาณเจ็ดสิบห้า
เกินหกสิบเลยเหรอพี่ถือว่าดีแต่ถ้าเกิดสิบกว่าครั้งอะ
ก็มันมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องปรับปรุงไงถ้าในแง่ใช่เพราะเป็นเรื่องความทนทานคือต้องสามารถทำงานต่อเนื่องได้นานใช่ไหม
ต้องปรับปรุงอ๋อ ผู้หญิงหกสิบครั้ง
อ่าประมาณหกสิบครั้งในช่วงในช่วงอายุขนาดนี้นะ
ผู้ชายเจ็ดสิบห้า ผู้ชายเจ็ดสิบห้า
ช่วงของนี้ใช่ประมาณใช่
อย่างช่วงอายุสี่สิบผมอย่างเงี้ย
อ่าใช่ก็ยังเจ็ดสิบห้าอยู่เพราะผู้ชายเนี่ยตั้งแต่อ่ายี่สิบเอ่อตั้งแต่สี่สิบห้า สี่สิบห้าลงมาเลยมันจะเจ็ดสิบห้าหมดนะครับแต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยในในช่วงของนิกเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณไอ้สามสิบลงมาก็จะอยู่ประมาณหกสิบ
วิธีการปรับปรุงคือ
ถ้าเราต้องการให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นแข็งแรงก็ต้องไปเล่นฝึกนะฝึกโดยการซิทอัพอ่าโดยพื้นฐานกันตอนแรกเราอาจจะทำ crunch ก่อนใช่ไหม
คือไปพัฒนากล้ามเนื้อหน้าท้อง
หน้าท้องแต่ก็ฝากไว้นิดนึงว่าถ้าเวลาเล่นพวกนี้ส่วนใหญ่บางครั้งอ่ะหลายๆคนมักจะเล่นหน้าท้องแต่เราลืมความสำคัญของส่วนของหลังไปเราอาจจะต้องเล่นหน้าท้องด้วยเล่นหลังส่วนล่างด้วยมันมันก็ได้เอื้อกับในเรื่องของการทำงานของกล้ามเนื้อหน้าท้องให้ได้ดีขึ้น
อืมอืมอืม นี่คืออะไรครับ
อ่าต่อไปนี่เป็นฐานต่อไปนะครับจะอ่าเป็นการทดสอบในเรื่องของเขาเรียกว่า T-test
T-test นี่คือจะเห็นว่าเราวางเก้าอี้เป็นลักษณะตัว T
ตัว T ใช่ครับ
มีเก้าอี้ทั้งหมดสี่ตัว
ใช่
การวางตัว T แบบนี้คือจะทำในเรื่องของการทดสอบ
อ่าฮะก็
ความคล่องแคล่ว
ว่องไว
ว่องไว
ใช่
ของตัวเราเองเพราะฉะนั้นวิธีการวางคือจะต้องมีกำหนดไหมครับจากตัวปลายไปถึงตัว
ตัวเราเอง
T
อ่าใช่
จากปลายไปถึงตัวตัว T ตรงนู้นน่ะกี่เมตร
อ่าอยู่ประมาณอ่าเก้าเมตรกว่าเกือบถึงสิบเมตรนะครับประมาณนั้น
วิธีการวัดคือเราใช้เก้าแบบนี้ได้สิบเก้าก็ได้หนึ่งเมตรก็ได้อ่า
อ่าประมาณการใช่ประมาณการประมาณการนี่ก็คือประมาณหนึ่งเมตรหนึ่งต่อหนึ่งเก้าอ่าฮะ
อ่า และจากซ้ายไปขวา
นั่นก็คืออย่างละห้าประมาณสี่กว่าเกือบห้า
จะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ
การ ใช่ใช่นะครับอ่าโดยเวลาที่เราเริ่มนะครับเราจะเริ่มอยู่ทางฝั่งด้านซ้ายก่อนนะครับแล้วก็วิ่งเคลื่อนที่ตรงนะครับมาแตะด้วยมือขวาเสร็จแล้วก็สไลด์ไปด้านซ้ายแตะด้วยมือซ้าย
ครับ แล้วก็ไปซ้าย แล้วเราวาดตัวทีเราเขียนตัวที
สไลด์ไปขวาสุด อ่าใช่แล้วด้วยมือขวาแตะซ้ายถอยหลังกลับนะครับ
แล้วกลับมา กี่รอบ
ทำเวลาให้รอบเดียวครับให้เร็วที่สุดเคลื่อนที่ให้เร็วที่สุด
รอบเดียว มันต้องเวลากี่วิครับผู้ชายผู้หญิงมาตรฐานคือ
ถ้าถ้าถ้าผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องให้ต่ำกว่า เก้าจุดห้า ลงมา
เก้าจุดห้าวินาที
อ่าใช่แต่ถ้าผู้หญิงก็อยู่ประมาณสิบอ่าต่ำกว่า สิบจุดห้า ลงมา
เทสอันนี้ถ้าเกิดบอกเราว่าเราอยู่ในเกณฑ์ดีแบบนี้ครับ
อ่าฮะ
มันจะบอกอะไรเราได้ครับ
อ่ามันมันมันจะส่งผลในเรื่องของเรื่องของ balance balance ก็คือในเรื่องของอ่าการทำงานหน้าหลังเป็นไงกล้ามเนื้อหน้าหลังเป็นยังไงขวาซ้ายเป็นยังไงใช่ไหมฮะการทำงานร่วมกันของประสาทนะครับการรับไปขวาซ้ายเป็นไงการทำงานร่วมกันแขนขาระบบประสาทเงี้ยเรื่องพวกนี้มันสามารถ test อยู่ในตัวนี้ของมันอยู่แล้วนะครับพร้อมไหมครับต้องการบล็อกไหมครับ block start อะ
ไม่ต้องครับ ผมจริงจังมากครับ
ระวัง เริ่ม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอ้โห อ่าผ่านผ่านผ่าน
ผมระดับเหรียญทองแดงเอเชียนเกมนะครับไม่ดีได้ไงครับ
ครับอ๋อ
มันเก่าไปแล้วพี่ มันเก่าไปแล้วพี่
เอาเว้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ไง นี่ไม่ทำลายทุกอย่างเลย ตั้งแต่ซิทอัพแล้วโกรธแล้วเนี่ย มันค้างอยู่ในใจพี่นะ โอเคมาผู้หญิงบ้าง
เอาอ่าดู แปดนะครับเมื่อกี้แปดนะครับพร้อม เริ่มหนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ดเฮ้ย เท่ากันเลยเท่ากันกรรมการต้องเป็นกลาง กรรมการต้องเป็นกลาง
แต่ไม่ใช่พี่คนนั้นอ่ะแต่ไม่ใช่พี่คนนั้นอ่ะ นี่เป็นไงครับน้องนิ้งถือว่าเป็นไง
โอ้ย อ่ะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยเงี้ยสุดยอดนะฮะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ขึ้นไป
ถ้าผู้หญิงเกิน สิบจุดห้า วินาที
ใช่ใช่
ก็คือถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานผู้ชายเกิน
ใช่
เก้าจุดห้า วินาที
อ่า
ต่ำกว่ามาตรฐาน
มาตรฐานอืม
ควรพัฒนายังไงครับ
อ่าพัฒนาพวกนี้ก็คือเราก็ต้องมาทำแบบนี้แหละพยายามให้มีการเคลื่อนที่ในเรื่องของข้างหน้าบ้างถอยหลังบ้างไปซ้ายบ้างไปขวาบ้างนะครับ
อ๋อก็ฝึกซ้อมเขานั่นเองเพราะถ้าเกิดเราต่ำกว่ามาตรฐานเราสามารถทำ
ก็ให้เขาฝึกใช่ฝึกซ้อมแค่นั้นเอง
ที ที เอส เนี่ยซ้อมได้
อืม ใช่ก็สามารถที่จะเอาไอ้ตัวทดสอบเนี่ยเอามาทำเป็นเรื่องของรูปแบบการฝึกเลยก็ได้แค่นั้นเอง
อ่าฝึกได้เลย
ใช่
นี่คือฐาน
การทรงตัว balance
การทดสอบการทรงตัวหรือว่า balance ของตัวเรา
ครับ ใช่ครับ
ทดสอบนี้จะบอกอะไรครับ
ตัว balance เนี่ยหลายคนอาจจะมีมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่น่าสนเออมันไม่น่าสำคัญใช่ไหม
เราก็ balance อย่างนี้เนี่ยเออ
ใช่เออขวาซ้ายอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วถ้าเราดูจริง balance เนี่ยมันมันมันสามารถวัดในเรื่องของขวาซ้ายเรามีความแข็งแรงใกล้เคียงกันไหมซึ่งโดยปกติขวามันก็ต้องเยอะกว่าซ้ายอยู่แล้วนะอ่าบนล่างเรามีความสัมพันธ์กันไหมหน้าหลังกล้ามเนื้อมันมีความเรื่องของสมดุลเรื่องของ balance ไหม
ทำยังไงครับ
โอเคเราเริ่มจากยืนนะครับด้วยขาที่ถนัดนะครับเอาทรงตัวไว้ที่พื้นก่อนนะครับ
เอาขานี้แตะ
ขาอีกด้านตรงข้ามนะครับแตะที่เข่านะครับแตะนะครับอย่าดันอย่าผลักไปที่เข่านะครับแตะประคองมือสองข้างนะครับทำเหมือนกุมาร
แตะ
<laughs> ยืนทรงตัวค้างไว้นะครับ
กี่นาที
ถ้าไอตัวนี้ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงต้องให้เท่ากันนะครับถ้ายิ่งเกินเก้าสิบวิขึ้นไปถือว่าดียอดเยี่ยมนะครับ
โอเคงั้นทดสอบพร้อมกันเลยครับ
โอเค พร้อมกันนะครับเท้าขวาก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะดูทั้งสองข้างอ้าวเริ่ม
ครับผม
ไปเรื่อยๆครับ ทำไมบ๊วยสั่นนะครับ
สั่นก็คือสั่นครับ
ห้าวิผ่าน สิบ
มันเหมือนไม่หนักนะแต่มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ครับสิบวิผ่านแล้วครับ เยี่ยมมากครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหลับก่อนนะครับ
เฮ้ย
สิบห้าผ่าน
คุณผู้ชมสามารถทดสอบไปพร้อมๆกับเราได้นะครับ
ครับใช่ครับสามสิบผ่าน
โอ้โห
สามสิบห้าผ่าน
คุยปุ๊บเสียเลย
สี่สิบผ่าน
เฮ้ยหนักอะเนี่ย
มีเขานิ่งมากเลยนะครับ
หนักหนักหนัก
สี่สิบห้าผ่าน ห้าสิบก็ผ่าน
นี่หัวเราะอะไรคะ
สิบห้าสุดท้ายยังดูดีอยู่ทั้งคู่ครับสิบสุดท้าย ห้า สี่ สาม สอง อ้าวนาฬิกาแบตหมด
เฮ้ยหมดแล้ว
ครบแล้วครับเวลา
โอ้โหสุดยอด
โอ้โหเยี่ยมมาก
เฮ้ยคู่แข่งผมสูสีมาก
อันนี้พี่บ๊วยต่อให้
อ่าไม่ก็คือถือว่าเกินเกณฑ์มาตรฐานแล้วเนี่ย
คราวนี้ ใช่ดีมากดีมากอืม
นี่นี่ถือว่าแข็งแรงเกินผู้หญิงนะ
ใช่ คราวนี้
พี่เราขอตรวจหน่อยได้ไหมคนที่ต่ำกว่ามาตรฐานเก้าสิบวินาทีต่ำกว่านั้นนะครับ
เก้าสิบนาที เก้าอืม
ควรฝึกอย่างไร
เราก็อาจจะต้องต้องเริ่มด้วยการทรงตัวนี้นะครับแต่ทีเนี้ยอย่างถ้าเกิดคนที่เขาไม่คุ้นเคยไหมแทนที่จะยกให้สูงเราก็ให้เขายกต่ำๆไว้ก่อนนะฮะแค่นั้นเองนะครับแล้วก็พยายามทำก็โอเคทำเท่าเท่าที่ได้นะครับลักษณะตอนแรกๆเขาไม่ได้เขาอาจจะใช้มือประคองก่อนนะฮะเหยียดยืดประคองไว้อย่างเงี้ยให้ทรงตัวให้ง่ายขึ้นอย่างนั้นก่อน
อืม หรืออย่างนี้ได้ไหมครับเราสามารถพัฒนากล้ามเนื้อขาเพราะ
อือฮึให้แข็งแรงขึ้น
ที่ผมทำอย่างเงี้ยผมรู้เลยว่ามันตึง
กล้ามเนื้อน่องอือฮึ
แกสต็อกผมเออน่องมันตึงมากเราสามารถพัฒนาน่องไปเล่นท่าที่มันเล่นน่องได้
ครับ ครับ ฝึกบริหารน่องหน้าแข้งนะ
บริหารน่องหน้าแข้งได้เหมือนกัน
ใช่ได้เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ
นี่คือฐานอะไรครับ
ตัวนี้ก็คือวัดสมรรถภาพทางกายด้านของหัวใจและระบบไหลเวียนนะครับโดยเราจะให้กระโดดเชือกอยู่ประมาณหนึ่งนาที
อ่า cardio test นั่นเอง
ใช่แล้วเราจะให้กระโดดต่อเนื่องนะครับให้โดดได้มากที่สุดภายในหนึ่งนาทีนะครับ
นับจำนวน
นับจำนวนครั้ง
จำนวนครั้ง
นะครับ
ต้องผู้ชายผู้หญิงเท่าไหร่ครับ
อันนี้เท่ากันเลยผู้ชายผู้หญิงเท่ากันนะครับถ้าเกิดเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับถือว่ายอดเยี่ยม ในหนึ่งนาที
ถามว่าปอดไหมนิดนิดหน่อยหน่อยนะเอาจริงๆนะ
หนูเป็นโรคปอด
ใจก็ไม่ดีนะเอาจริงๆมา
หนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีนะ
พร้อมครับ
เริ่มครับ ไปเรื่อยเลยครับไปเรื่อยๆดีมากครับ
ห้าหก
นะครับไม่ต้องโดดสูงมากครับไม่ต้องโดดสูงมากให้พ้นให้เชือกพ้นพื้นพอ
แปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ดีครับ นี่ยังโดดสูงอยู่กินแรง ต่ำนิดนึง ผ่านไปแล้วครับยี่สิบห้าวิครับนิดเดียวนิดเดียวอย่าหอบครับอย่าหอบ
แปดเก้าสิบ เอ็ด สอง เก้าหนึ่งเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสาม
อ่านิดเดียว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  สามสิบห้าผ่านครับสามสิบห้าผ่าน
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
มาเร็วใกล้แล้วใกล้แล้ว
สองสามสี่ห้า
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เจ็ดหกเจ็ดแปด
มามาเร็ว
เก้าแปดเก้าร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้ายสิบเร็วเร็วฮึบฮึบฮึบ เร็วหน่อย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 โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวเร็วห้าวิเร็วฮึบ
เก้า สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
เร็วเร็วเร็ว โอเค เท่าไหร่ครับ
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบครับ
พอดี
นับผิดว่าครับเหนื่อยแล้วนับไม่ อ่าฮะอ่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีครับ ถ้าอ่าถ้าเราเกินร้อยยี่สิบเอ็ดถือว่าดีดีเยี่ยม
แป๊บนึงนะ คนนั่งคุยได้ป่ะ อย่างนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
ครับเกณฑ์ดี
โอ้สุดยอด
จริงๆอ่ะนี่เขาโดดได้เยอะกว่านี้นะ เพราะอะไรป่ะเขาโดดแต่ละครั้งมันลอยลอยนานมากเลย
ก็เรื่องของเขาก็เรื่องของเขา
เขาต่อมากเลยเขาโดดแบบลอย ถ้าดูของของนี่นะคือจริงๆแล้วนี่เขาเขาโดดอะถ้าจะให้เหนื่อยกว่านี้เขาต้องโดดถี่กว่านี้แต่เนื่องจากว่าเขาอาจจะไม่คุ้นเคยกันกระโดดเชือกใช่ไหมเขากระโดดแล้วก็ลอยค้างโดดแล้วก็ลอยค้างไปมันก็เหมือนกับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะฮะ
ถี่กว่านี้ใช่ เออ ใช่ไหม สบายอ่ะ เฮ้ยนาย
แต่ขนาดเขาไปเรื่อยๆเขาแปดสิบเก้านะ
ทำจริงรู้แล้วนะ ทีนี้อย่างถ้าเกิดน้องนี้เขาไม่ถนัดเรื่องกระโดดเชือกอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะเปลี่ยนการทดสอบเป็นเรื่องของหัวใจอย่างอื่นได้ไหมครับ
จริงๆมันก็มันมันก็มีตัวอื่นอีกนะอย่างเช่นยกอย่างว่าวิ่งหนึ่งไมล์เงี้ยวิ่งหนึ่งไมล์ก็ประมาณสี่สนามสนามวิ่งอะนะประมาณนั้นอย่างนั้นก็ได้เร็วที่สุด
เวลาเท่าไหร่ครับ
ไม่เกินสิบห้า
สิบห้านาที
อ่าสิบห้านาที
สิบห้านาที
วิธีการปรับปรุงทำยังไงดีครับพี่ต้น
อ่ามันก็ต้องออกกำลังกายในรูปแบบของ aerobic exercise นะครับไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำจักรยานวิ่งเข้าคลาสอย่างนี้ก็ได้นะครับมันก็จะทำให้ดีขึ้น
เข้าคลาสเหมือนน้องนิก อ๋อ ห้าฐานในการทดสอบความฟิตหรือสมรรถภาพร่างกายของเรา
อืม
บวยกับนิกเป็นอย่างไรครับ
โอเคถ้าถามทั้งหมดเลยอันที่อ่าเริ่มเริ่มตั้งแต่ไอ้หนึ่งสองสามไล่ไล่มาเลยเนี่ยทุกอันที่ผ่านหมดนะครับมีอันสุดท้ายเท่านั้นเองที่เราเราอยู่ในเกณฑ์ดีแต่แต่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม
น้องนิกถือว่าเป็นแขกรับเชิญที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยของคนที่สนใจในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ
ใช่
เออถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากแล้วก็เซอร์ไพรส์ผมมากเลย
ครับ
ผู้หญิงนี่แข็งแรงระดับผมนี่คือไม่ใช่ผู้หญิงปกตินะ
อ่าฮะ
เอาจริงๆสุดยอดปรบมือให้เจ๋งมาก
ใช่
สำหรับคุณผู้ชมครับใครที่ต้องการพัฒนาร่างกายตัวเองสามารถทำได้นะครับวันนี้พอไปทดสอบในเรื่องของความฟิตเรียบร้อยเนี่ยอาจจะต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่ต้องกังวลเป็นเรื่องปกติ
อือฮึ
พอเรารู้แล้วว่าค่าต่างๆในการห้าฐานเราได้เท่าไหร่
อือฮึ
ก็เอานั่นแหละเป็นมาตรฐานของเรา
ใช่
แล้ว ซ้อมให้มากขึ้น
อือฮึ
แล้วในครั้งต่อไปแล้วก็เอาตัวนั้นนะครับเราทำได้ดีกว่ามาตรฐานของเราถือว่าดีขึ้นแล้ว
ครับแน่นอน
ขอบคุณน้องนิกมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนั่นคือ test ทั้งหมดที่เรามาฝากกันนะครับคุณผู้ชมสามารถไป test ได้เองนะครับหรือว่าเล่นเกมสนุกๆกับคนในครอบครัวก็ได้
ครับ
ทำให้เราเห็นว่าสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวของเราคุณพ่อคุณแม่ลูกของเราพี่น้องเราเป็นอย่างไรนั่นคือความตั้งใจของเราครับติดตามสัปดาห์หน้าสำหรับ Healthy Friday วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เด็กๆก็ได้ศึกษาเรียนรู้เบื้องต้นไปบ้างแล้วนะครับครูซับก็จะมีงานให้เด็กๆได้ทำนะครับคือการหาค่าดัชนีมวลกายหรือว่าค่า บี เอ็ม ไอ ของตนเอง ส่งมาให้ตาม Gmail ของครูซับได้เลยนะครับ